สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำนายดวงในวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำวันอาทิตย์ 3 ใบมาเลยค่ะ คนวันอาทิตย์มี อัศวินถือถ้วยนะคะ มี 9 เหรียญเอาสิ และ 4 ถ้วยนะคะ เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะ จะมีเรื่องของโชคดีข่าวดีนะคะนะ บางคนก็ยวดยานพาหนะให้โชคให้เงินให้ทองนะคะ วันนี้คนบางคนเอารถไปเปลี่ยนเป็นเงิน <laughs> ได้ไหมได้นะคะนะ แต่ว่าวันนี้นะก็อาจจะมีความหงุดหงิดไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความหงุดหงิด บางคนอาจจะมีความที่เรียกว่าไม่เป็นไปตามความหวัง 100% นะคะ บางคนมีเรื่องของสุขภาพปวดท้องปวดไส้ก็เป็นได้นะคะนะ บางคนมีเรื่องของความคิด กังวลหรือว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะนะ การเงินดีไหมการเงินดีนะคะ อาจมีโชคลาภข่าวดีหรือว่า ยวดยานพาหนะให้โชคลาภก็เป็นได้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ไพ่บอกว่า สิ่งเดียวนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ย ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วในโลกนี้คือความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัญหานะคะเกิดขึ้นเนี่ยคุณเองเท่านั้นที่จะช่วยตัวเองได้นะคะ หรือว่าแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้กับตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องคือว่าไงอ่ะคุณจะต้องเป็นคนที่รู้จริงนะคะ แล้วก็มีความรู้ เพราะฉะนั้นต้องตักตวงหาความรู้นะคะ ไม่รู้อะไรก็ต้องรู้ให้ได้นะคะนะเปรียบเสมือนเป็นเครื่องมือหรือเป็นอาวุธของคุณนะ ความรู้ความสามารถนะคะ ก็ไว้ช่วยเหลือตัวเองในยามลำบากนั่นเองค่ะนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3ใบนะคะ คนวันจันทร์มี เด็กถือดาบนะคะ มี Lover นะคะ มี พระสังฆราชนะคะ เขาบอกคนวันจันทร์วันนี้ดื้อๆรั้นๆไม่ค่อยฟังใครมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ บางคนมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะนะก็ต้องระวังนิดนึงนะ รู้จักฟังคนอื่นบ้างนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ค่อยฟังใครอย่างเงี้ยนะ คนจะมองว่าคุณแบบเฮ้ยนิสัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ก็ต้องคีปลุกนิดนึงนะคะนะ บางคนก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะนะ เกิดขึ้น สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็อีกนะอีก แล้วก็อาจจะมี The Lover นะคะ Lover ก็คือวันนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่ามีเวลาทำอะไรเป็นคู่ๆนะคะหรือว่ามี buddy ไปทำอะไรกับ buddy ไปใช้เวลากับคนรักนะคะก็ได้นะคะนะไปติดต่อเจอ partner หุ้นส่วนหรือว่าไปไหนก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอาจจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นการเริ่มต้นกิจการธุรกิจธุรกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะคะสุดท้ายแล้วนะคะคุณยังมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูหรือว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะคนวันจันทร์ ระวังเรื่องของ5ดาบนะคะก็คือถูกทิ้งถูกเทให้รับภาระอยู่เพียงลำพังที่นี่เป็นตัวทักเตือน บอกว่า คือมันบางทีเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะนะคะในสิ่งที่แบบว่าบางทีเป็นภาระหน้าที่นะคะที่เราต้องทำเพราะฉะนั้นคุณอย่านอยเนาะทำเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะถึงแม้เขาจะไม่มีคนช่วยหรือว่า ภาระเนี้ยมัน คนอื่นหลับหูหลับตาหมดอะแต่ว่าเราอะ เนาะดันไปเห็นน่ะมันก็ต้องเข้ามาเคลียร์เข้ามาจัดการนะคะก็ ทำไปเถอะนะไม่ต้องหน่อยนะคะเพราะยังไงคุณก็ต้องทำมันอยู่แล้วนะคะตามนั้นต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร3ใบคนวันอังคารมี ควีน เหรียญนะ มี The World นะคะ มี8ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันอังคารวันนี้นะคะ มีควีนเหรียญอย่างนี้นะก็คือมีเรื่องจ่ายนะคะนะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยนะคะนะมี The World ก็มีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีอยู่นะคะนะแล้วก็บางคนเนี่ยจับจ่ายเพื่อการเดินทางนะคะหรือปรับจับจ่ายเพื่อคนทางไกลนะคะหรือบางคนนะคะ จับจ่ายเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะบางคนซื้อตั๋วเครื่องบินบางคน ซื้อตั๋วรถไฟในประเทศก็ได้ใกล้ไกลเนาะค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะนะต่างถิ่นต่างแดนนะ หรือว่าต่างจังหวัดก็ได้นะคะนะบางคนอาจจะมีเรื่องของการ จ่ายค่าวีซ่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ <laughs> ก็ตามนั้นเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องเหล่านี้วันนี้ก็คือว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องต้องจ่ายนิดนึงนะคะบางคนเนี่ยได้สื่อสารกับคนทางไกลนะคะและอาจจะมีการเดินทางไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ไพ่ออกเป็นเด็กถือดาบอย่างนี้นะคะอาจมีการเดินทางเกิดขึ้นจริงๆหรือว่าอีกในหนึ่งไพ่ทักเตือนว่าคุณอย่าทำตัวเป็นเด็กๆให้มากนักนะคะมันเสียลุคเสียบุคลิกนะคะแล้วก็คนก็จะมองว่าคุณน่ะคือ ไม่เป็นผู้ใหญ่นะคะประมาณนี้นะคะอีกในหนึ่งก็คือว่าให้รู้จักเชื่อฟังคนอื่นบ้างฟังคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณก็ดื้อรั้นเกินไปนะคะนะต่อไปไปต่อที่คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ใบมี9ดาบ9ไม้เท้ากันโทษ คนวันพุธมี9ไม้เท้า7ถ้วยนะคะ และ Tower นะคะคนวันพุธเนี่ยได้เจ้าชะตาได้9ไม้เท้าเนี่ยดิฉันว่าคุณเนี่ยนะ ตอนนี้กำลังเบื่อหน่ายเซ็งอยู่นะคะหรือบางคนเนี่ยงานมันเยอะงานหนักหนาทำไม่หวัดไม่ไหวก็อยากจะแยกร่างไปรับผิดชอบไปช่วยทำนะอยากจะแยกร่างทำแล้วนะคะเพราะร่างเดียวมันไม่ไหวนะคะนะมี7ถ้วยอีกนะคะ7ถ้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็คิดไปต่างๆนานาสมองก็คิดนู่นคิดนี่เพราะมันเบื่อมันหน่ายเนาะนะคะให้ระวังเรื่องปุบปับฉับพลันหรือเรื่องตกอกตกใจในวันนี้ด้วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง ไพ่บอกว่าระวังเรื่องของการสื่อสารนะคะถ้าหากว่ามีอะไรต้องเลือกต้องตัดสินใจให้คิดให้ดีให้ถี่ถ้วนต้องใช้เวลาต้อง take time กับมันนะคะแล้วจึงจะตัดสินใจได้นะคะถ้าใครมาให้รีบๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เลยนะบอกเขาไปเลยว่ารีบไม่ได้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสมีควีนครับนะคะ มี8ถ้วยนะคะ มี10เหรียญเอาซิคนวันพฤหัสมีสตังค์เนาะนะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาได้ควีนครับก็คือมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ตามอัตภาพของใครของเขาเลยนะคะนะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณตอนวันนี้คุณจะเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีอ่อนโยนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าแบ่งปันผู้อื่นนะคะนะตามก็คือตามที่เรามีนะคะก็คือมีจิตเมตตานะคะนะวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางหรือไปรับผิดชอบรับภาระแทนใครนะคะเพราะว่าคุณใจดีไงวันนี้นะคะใครขอให้ไปช่วยทำอะไรก็ไปหมดเนาะมี10เหรียญเข้ามานะคะอาจได้พลังจากทีมงานหรือว่าได้เป็นเงินเลยก็ได้นะคะอาจจะมีเงินเข้าก็ได้หรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะได้ลาภจากสัตว์2เท้า4เท้านะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ จะมีโชคลาภข่าวดีบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะตามนั้นต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์3ใบ คนวันศุกร์มี3เหรียญนะ มี6ดาบนะคะ และควีนเหรียญนะคะเขาบอกคนวันศุกร์เนี่ยวันนี้จะได้กำไร นะคะนะหรือมีคนพาสิ่งดีๆโชคลาภข่าวดีการเซ็นสัญญาการ อนุมัติอะไรต่างๆมาให้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะได้จาก connection หรือว่ามีผู้นำพามาให้นะคะนะอาจจะเป็นเงินทองนะคะถ้าค้าขายก็ได้กำไรดีนะคะมี6ดาบเขาบอกว่าทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะนะมีควีนเหรียญนะเขาบอกว่าคุณอาจจะวันนี้อาจจะใช้จ่ายนิดนึงมีเรื่องต้องจ่ายเงินหรือว่าได้พบเจอกับผู้ที่เป็นสายเปย์ที่แท้ทรู <laughs> นะคะอาจจะได้ถ้าคุณไม่จ่ายเองอาจจะมีคนจ่ายมีคนเปย์ให้คุณเห็นนะคุณก็จะเจอคนสายเปย์ที่แท้ทรูในวันนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ ไพ่บอกอาจได้พบเจอกับคนเก่าๆนะหรือว่าได้พบเจอกับคนที่เคยรู้จักนะคะนะกันมาก่อนหรือว่าเคยอยู่ในไม่ได้อาจจะไม่ได้รู้จักหรอกแต่ว่าเคยคุยไปคุยมาอ๋อ เคยอยู่ที่เดียวกันเคยทำงานที่เดียวกันเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันเคย อยู่จังหวัดเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะเคยไปเรียนที่ต่างประเทศเหมือนกันประเทศเดียวกันเลยเมืองเดียวกันเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะพอได้เจอกันก็คุยกันเมาแตกเมาแตนอะไรอย่างนี้นะคะนะ หรืออีกในหนึ่งนะคะไพ่อาจจะทักเตือนว่าให้คุณเนี่ยติดต่อกลับไปยังพื้นที่ที่คุณเคยจากมานะคะมีคนคิดถึงอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเกิดนะคะนะหรือว่าโทรหาพี่หาน้องบ้างนะคะมีคน เขาคิดถึงหรือว่ารอฟังข่าวจากคุณอยู่นะคะตามนั้นเลยต่อไป คนวันเสาร์3ใบ คนวันเสาร์มี1ถ้วยนะคะ มี Wheel of Fortune นะคะและมี Queen Cup นะคะ เขาบอกว่าคนวันเสาร์นะคะจะได้โชคลาภข่าวดีนะคะนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีผู้ใหญ่นะคะให้ความเมตตาคอยหาอาหารนู่นนี่ให้กินคุณแม่คิดถึงหรือเป็นห่วงได้นะคะลองติดต่อดูบางคนคุณแม่ให้สมบัตินะคะนะหรือได้สมบัติจากครอบครัวนะคะผู้ใหญ่นะคะนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย จะมีคนไปมาหาสู่หรือมีการเดินทางเกิดขึ้นบางคนรอข่าวคราวนะคะก็จะได้รับข่าวคราวที่รอคอยนะคะตามนั้นเลยนะคะเรื่องของหน้าที่การงานดีมีการแอคทีฟเคลื่อนไหวดีนะคะนะอาจจะมีการเดินทางนะคะตามนั้นจบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ